คู่พระนางไมกี้ปณิธานแมทภีรนีย์ยกก๊วนนักแสดงตัวพ่อตัวแม่ พี่มาช่าพี่ดอม หนุ่มหล่อส่งนักกีฬา แมนทิษณุ ผู้กำกับพี่นุชี่อนุชา และผู้จัดพี่แอนทองประสม เปิด spoil เบื้องหลังการสร้างงานแซบงานภาพแนวใหม่ความสนุกเผ็ดลิ้นซูดปาก ผลงานละครเรื่องที่สองของไมกี้ ที่พี่ๆรุมเปิดโปงความน่ารักเล่าไม่กักจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์สุดซับซ้อน มาเปิดใจสนุกด้วยกันในเปิดกองวิกสามหวานรักต้องห้าม สามถึงหก ตุลาคมนี้ทาง สาม plus ทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ฝากเปิดกองวิกสามด้วยนะครับผมกับเรื่องหวานรักต้องห้ามครับมีครบทุกรสแน่นอนครับผมความสนุกสนานเราเสริมให้คนดูเต็มที่มากๆแล้วก็ความแปลกใหม่แล้วก็มุมมองใหม่ๆนักแสดงระดับมือรางวัลมืออาชีพกันทุกคนเลยครับผมระดับเทพกันทุกคนมากองรวมตัวกันอยู่ในเรื่องหวานรักต้องห้ามละครที่ถ่ายแบบหนังมันจะออกมาเป็นยังไง
พอแล้ว ฝากเลยนะคะสำหรับหวานรักต้องห้ามเปิดมา อี พี หนึ่งนี่รับรองว่าแซ่บเสดิร์ดเหมือนปากดิฉันเลยค่ะทุกคน